ไปทุกคน ตอนนี้เดินอย่างเดียวครับ โอ้ยหน่วยอย่างนี้ ย่างริมคลองครับมื้อนี้ โอ้ ย่างชมสวนชมคลองไปเรื่อยๆครับ นี่ทุกคน คือแต่มีงูบ่ล่ะ อืม โอ้ยแดดแห้งครับ ย่างมาเรื่อยๆตรงนี้ ผักปลาผักเกษตรผักกฐินเด้อนี่พี่น้อง เบิ่งเจ้าเบิ่ง นี่มีแต่ห่มโอ้ยยามมื้อหั้นนี่ย่างตากแดด อืม ห่มบ้านริมคลองเฮา อืม คลองแสนแสบ หือ ฮะ สิไปหาจั่งใดล่ะ มันหาได้บ่ ให้ไปหาหน่อไม้พะนะ มันสิเข้าจั่งใด เพิ่นเลี้ยงไก่ได้มันสิเข้าได้บ่ อืม
เดี๋ยวให้ก็หา
มีปลาบ่ปลา หือ ชมยาวๆเลยครับคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ทุกคนครับ เข้ามาถึงทางรถไฟเรียบร้อย
มาแล้วรถไฟมาแล้ว
เส้นทางอีกยาวไกลเดี๋ยวเดี๋ยวหมู หาก่อน หาหมองลงก่อน
เป็นรุ่น เอาไปใช้โทรศัพท์ตกลงของ
อืม อืมฮึ ผักเกษตรก็ยังมี อืม ฮ้อนเว้ย ย่างไปเรื่อยๆครับ ยมมีบ่ยมบ่มี แอบ
ผมก็ปวดและทรมาน ยิ่งบางคนต้องขึ้นลงบันดงบันไดยิ่ง
มาถึงสถานที่แล้วครับ อืมดอกไม้เฮา ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาคือเก่า
สถานที่รถไฟ
เออ เดินไปเรื่อยๆ